สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับ Boss gt 1 นะครับ นี่ อันนี้ซื้อที่ร้าน นัดนะฮะ Nut Music ครับ นี่ ที่อยู่ฮะเขาเรียกว่าอะไรนะ นามบัตรของร้านนะฮะ มีเบอร์โทร มีสถานที่ นี่ ชื่อร้าน โอเค ซื้อมาในราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ แถมเนี่ย อะแดปเตอร์ ครับ ใจดีมาก ผมใช้เงินเราชนะซื้อไปด้วย ส่วนหนึ่งนะฮะ โอเค เดี๋ยวมาเปิดดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง ชิง นี่ ข้างในก็จะมีคู่มือฮะ ภาษาไทยนะครับ นี่ คู่มือให้อ่าน แล้วก็เป็นคู่มือภาษาอังกฤษนะฮะ นี่ มีถ่าน สี่ก้อนนะฮะ ถ่าน เอ่อ เป็นคลาย แล้วก็ตัวเอฟเฟกต์นะครับ แกะออกมาเลย อึ๊บ นี่ หุ้มโฟมอย่างดีนะฮะ แกะยากนะ มือเดียวโอเค นี่ข้างหลังเป็นนี้นะฮะ มีช่องใส่ถ่าน สี่ก้อนนะ A A A แล้วก็ข้างหน้านี้เป็นนี้ โอ้ สวยมากเลย นี่ฮะ ใครอยากรู้ว่าขนาดเท่าไหร่นะ ลองเทียบกับมือผมก็ได้ นี่ฮะ ฟึบฟึบ ประมาณ หนึ่งมือ สองมือ สองมือกว่าๆ โอเค ในกล่องก็ไม่มีอะไรนะครับ สำหรับใครที่อยากฟังเสียงฮะ คอมเมนต์ไว้ข้างล่างก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองเสียงให้ฟัง ส่วนวันนี้ unbox เสร็จแล้วครับ นี่ หน้าตา โอเค นี่ฮะ ใครสนใจก็ตามไปที่ร้าน Nut Music ได้เลย รับเราชนะด้วย นี่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ บ๊ายบาย